นะคะ ยายโดนผึ้งต่อยนะคะ วันนี้ก็เป็นวันหนึ่งอีกวันหนึ่งนะคะ ที่มาเที่ยวกัน โดนผึ้งไล่เลยยายเรานะคะ เป็นไงคะ โดนผึ้งต่อย ต่อยตรงไหนมั่งอะลูก หืม เดี๋ยวไปถึงบ้านค่อยทายา <laughs> อ้อนอ้อนยายนะคะ เมื่อกี้ยายโดนผึ้งไล่นะคะ พากันวิ่งใหญ่เลยอุตลุดนะคะ ถ่ายไม่ทันนะคะ ตอนโดน <laughs> ผึ้งไล่ <laughs> สงยายกินนะคะ แต่แม่วารีไม่กินเลยนะคะ เล่นอย่างเดียว ชวนเล่นอย่างเดียวเลย อ้อนอย่างเดียวเลยนะคะ ลูกสาว เพราะว่าเพิ่งจะหายไข้นะคะ เพิ่งจะหายป่วยนะ พานางออกมาเที่ยวนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 2 นะคะ ที่พามาเที่ยว บอกว่าอร่อยมากเลยค่ะ คุณยายอร่อยมากเลย ขอบคุณทุกๆ ท่านนะคะ ขอบคุณทุกๆ ท่านนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ กดสับตะไคร้กดกระดิ่งเพื่อรับคลิปใหม่ๆ ของพังยายคำแก้วของเราด้วยนะคะ คุณยายก็จะได้ทานกล้วยทุกๆ วันนะคะ มาดูความรักความผูกพันนะคะ ของสองสาวเรา เวลายายโดนดุนะคะ แม่วารีก็จะอ้อนนะคะ เวลาทายาให้ยายก็จะอ้อนนะคะ จับคลำ เพราะว่ากลัวยายจะเจ็บนะคะ แต่ยายไม่ค่อยจะรักน้องเท่าไหร่เลยนะคะ ยาย <laughs> แต่น้องนี่จะรักยายมากนะคะ ผูกพันนะคะ ห่วงใย เวลายายเจ็บนะคะ ก็โดนดุโดนอะไรนะคะ นางก็จะอ้อนนะคะ ใช้เสียงนะคะ เอ็ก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 นะคะ อ้อน อ้อนพ่ออ้อนแม่นะคะ บอกว่ากลัวยายเจ็บนะคะ อย่าทำยายนะคะ ประมาณว่าอย่าทำกันเลยนะคะ อย่ารังแกยายนะคะ ประมาณนี้นะคะ ชวนยายเล่นนะคะ วันนี้ยายไม่เล่นเลยนะคะ วันนี้ยายไม่เล่นนะคะ ยายกินอย่างเดียว <laughs> ยายบอกว่าฉันไม่เล่นกับเธอหรอก <laughs> ฉันจะกินก่อน เพราะว่าหญ้าสวยนะคะนี่ หญ้าจะสวย สถานที่ก็ตรงนั้นจะเป็นเรือนจำนะคะ เรือนจำพิเศษนะคะ สถานที่ไม่ค่อยกว้างนะคะ สถานที่จะไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่ ก็จะพาสาวๆ มาตรงนี้นะคะ ถ้าจะออกไปข้างนอกก็จะทุ่งจะกว้างมากนะคะ ก็ไปไม่ได้ เพราะว่าจะมีช้างเพื่อนช้างผูกไว้ตรงนั้นนะคะ เสียงเพราะไพเราะเพราะพริ้งจังเลยลูกสาว ยายไม่เล่นด้วยเหรอ ยายบอกว่าไม่สน ยายจะกินอย่างเดียว แต่ไม่กล้าห่างนะ ไม่กล้าไปห่างยายนะคะ จะอยู่ใกล้ๆ ยาย ยายบอกว่าฉันไม่สนวันนี้ฉันขอกินหน่อย เมื่อวานเธอพาฉันเที่ยวพาฉันเล่น วันนี้ฉันมากินก่อน จะได้ขยายปอดนะคะ เพราะว่าถ้าพาเขาออกมาอย่างนี้เขาก็จะได้ขยายปอดนะคะ มีความสุข ยายก็อยากให้เขามีความสุขอย่างนี้นะคะ ทุกๆวัน แต่ก็ไม่สามารถที่จะพามาได้นะคนเดียวนะคะ เพราะว่านานๆมาทีนะคะ นางจะวิ่งเลยนะคะแล้วก็ไม่สามารถที่จะพาน้องโชคมาได้ด้วยนะคะเพราะว่าน้องจะไวมาก ก็ต้องรอให้พี่ควานเขาพามานะคะ พี่ควานมาก็พาเที่ยวนะคะ อ้อมสวนไม่ค่อยได้มาทางนี้นะคะ เพราะว่าถ้ามาก็ต้องมากันหลายคนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวน้องจะตื่นนะคะนานๆได้ออกเที่ยวที ก็กลัวน้องจะตกใจตื่นนะคะ แต่สองสาวเราก็ยังวิ่งเลยนะคะ วิ่งเที่ยวนะคะ ดีใจ <laughs> วันนี้ชวนยายยายไม่เล่นด้วยเลยนะคะ ไม่เล่น <laughs> ยังไงยายก็ไม่เล่นยายบอกว่าไม่สนนะวันเนี้ย ฉันขอกินก่อน มีความสุขนะคะในการที่ได้กินนะคะ คือถ้าเห็นเขามีความสุขนะคะ ก็สบายใจถ้าเขาป่วยนะคะ ก็คือเราก็ไม่สบายใจนะคะ แต่ยายก็ประมาณว่าสภาพร่างกายยายก็ไม่ค่อยจะไหวแล้วนะคะ ทุกวันนี้ก็ได้แค่ประคับประคองนะคะ ทั้งคนทั้งช้างนะคะ เพื่อจะได้ให้อยู่รอดนะคะพ้นโควิดนี้นะคะยายก็ขอบคุณนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีทุก ๆ ท่านนะคะ ที่เมตตาช่วยเหลือกันยามลำบากนะคะทุกช่องทางเลยที่ยายเข้าไปนะคะ ท่านก็เมตตานะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ทุก ๆ ท่านนะคะ ขอบคุณที่เอ็นดูคุณยายของเรานะคะสองสาวของเรานะคะ ครอบครัวช้างสี่เชือกนะคะ อย่าลืมนะคะ กดติดตามให้ยายด้วยนะคะพังยายคำแก้วนะคะ จะได้มียอด sub ให้ถึง1,000นะคะ เพราะว่า จะได้มียอด sub ถึง1,000นะคะ ไปไหนมาไหนก็ยายก็จะได้ไลฟ์สดให้ท่านชมนะคะ ว่าเราไปทำอะไรยังไงนะคะสดๆนะคะ บรรยากาศสดๆให้ท่านชมกันนะคะ ตอนนี้ก็ยังเหลือตั้ง100กว่านะคะ100กว่า sub เลยนะคะ150 sub นะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ทุกๆท่านเลยนะคะ ลูกสาวอ่อนใหญ่เลยนะคะ เดี๋ยวยายก็จะขอกลับบ้านก่อนนะคะ ให้สาวๆเขาอยู่กับตาเดี๋ยวยายก็จะ